สวัสดีครับครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้กับการสร้างตัวละครอีกเช่นเคย ครั้งนี้กับตัวละครที่หลายท่านขอมากันเยอะมากเหลือเกินครับผมนะ ท่านก็รู้ว่าผมเป็นคนของพี่น้องประชาชนครับผมนะ ดังนั้นขอมามากก็จะทำให้ผมนะนั่นคือวันนี้ผมจะมาสร้าง Star Platinum ของเรื่องโจโจ้นั่นเองครับผมนะ โอเคงั้นเราก็ไปลองกันเลยครับผมนะอย่าให้เสียเวลา ก่อนอื่นก็เช่นเคยผมนะ เราต้องมาเลือกเอ่อรูปร่างตัวก็ต้องเป็น Wobbler ธรรมดาเหมือนเดิม เสียงไง Star Platinum มันเสียงแมนไม่ใช่เหรอเสียงอะไรจะแมนแมนวะเนี่ย อื้ออื้อ <laughs> วัด อันนี้ก็เข้มดีนะ The King เลยก็ได้ไหมเอาเสียง The King มา มี Unit Enemy โอเคครับผมนะ แล้วก็หลายท่านก็พิมพ์มาเยอะเลยเกินในกับคอมเมนต์บอกพี่มันขี่ไรเดอร์ขี่ตัวละครได้ผมรู้ท่าน ผมแค่มีความจำเป็นต้องใช้มันจะใช้ทำไมล่ะ <laughs> คือมันสามารถเอาตัวละครมาขี่ได้ใช่ไหมล่ะ เนี่ย มึงจะฮาเกินไปไหมผมจะเอาตัวละครมาขี่คอตัวทำไมฟ้าไม่ใช่เรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณใครที่รู้จักนี่แก่มากเลยเนี่ย <laughs> เอาตัวละครมาขี่คอกัน เอาไว้มีโอกาสแล้วค่อยมาใช้ ตอนนี้แทบไม่มีโอกาสได้ใช้อันนี้เลย <laughs> พอใส่มาแล้วแม่งแลดูแปลกๆแลดูตลกตลก ขี่คอกันมาใช่ <laughs> แต่ไม่แน่ผมอาจจะสร้างโจทาโร่มาแล้วให้ Star Platinum ขี่คออะไรแบบนี้แต่ไว้โอกาสหน้า <laughs> ต่อไปอาวุธผมจะใช้ไอ้นั่นครับผมนะ ก็คือ Right Super Boxer Glove แล้วก็ Left Super Boxer Glove เพราะว่าไอ้ Super Boxer Glove เนี่ยมันทำให้เราสามารถต่อยได้รัวดีครับผมนะ skill ผมใส่ไปสองอย่างแล้วตอนนี้คือ Super Boxer Punch แล้วก็ Enrage ครับผมนะ Enrage ก็อย่างที่รู้กันว่าตอนใกล้ตายมันจะเล็กแล้วมันจะตีหัวได้รัวขึ้นนะผมนะ Super Boxer Punch ผมให้เป็นท่าหมัดเดียวแรงๆของ Star Platinum ที่มันอู้อะไรแบบนี้เออ เลยใส่เอาไว้ครับผมนะ แล้วก็อาจจะปรับสีของ Super Boxer Glove แต่ไม่แน่ใจจะปรับได้หรือเปล่า เพราะว่าแม่งเปล่งแสงมาจะว่าไปผมขอเปิดไอ้ character ก่อนว่าประมาณไหน สีถุงมือมันประมาณสีอะไร มันออกดำๆเขียวๆดำหรือเขียววะดำเนาะเออดำดำโอเคแน่ Super Boxer Glove Star Platinum ด้านในถุงมือมันก็ดำเหมือนกันเนาะมันก็ดำทั้งมืออะได้ใช่ไหมดำทั้งมืออืม Star Platinum โอเคใช้ได้ ก็ปรับทั้งสองอันเลยผมเนี่ยปึ๊บอืมปึ๊บอืมเรียบร้อย Super Boxer Glove ใส่ให้มันแน่นดิ <laughs> มันมือนี้มันใส่แปลกๆเห็นแล้วตังหงิดตังหงิดตา แล้วจะใส่อะไรอีก ในเรื่องโจโจ้นั้นมีฉากที่ Star Platinum เนี่ย ปัดมีดของดีโอได้ ดังนั้นมันมี Projectile Block ครับผมนะ แต่มันไม่ถึงขั้น master เพราะว่าบางมีดก็ทิ่มโดนหัวมันได้เหมือนกัน <laughs> โห นี่อิงมาก Projectile Block ธรรมดาไปก็แล้วกัน โอเค มีอะไรที่ควรจะใส่ให้อีกไหม Night Charge หรืออะไร Cavalry Charge ท่าพุ่งท่าอะไรมันเอาจริงมันก็ไม่ค่อยมีเนาะอืม Ice Blade Headbutt Ice Arena แรด ต่อยมันก็ไม่ถึงกับต่อยพายุหมุนท่าหลบไหม Fencer Dodge เอาจริงตาเป็นน้าเป็นคนที่มีความแม่นยำสูงหลบก็เก่งนะความเร็วมันเยอะด้วย ถ้างั้นก็หลบอ่า Painter Dodge Shogun Dodge Shogun Dodge ก็จะโกงไปเนาะ ผมรู้สึกว่า Shogun Dodge น่าจะโกงสุดงั้นก็ Painter Dodge ก็แล้วกัน Painter Dodge ที่เอาไว้หลบการโจมตีระยะไกลใช่ไหมแต่เรามี projectile กั้นแล้วนี่เอองั้นก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งทั้งนั้น <laughs> งั้นจะใส่อะไรดี เอ็นเล็กอ่าท่าพุ่งไหม เอาจริงโจทาโร่มันก็ไม่ค่อยมีท่าพุ่งใส่มันก็รู้สึกแปลกๆตีนัม แหกปากได้ไหมเออมันก็ชอบแหกปากโอ้ยอยู่ ก็ได้นะ มั้ง <laughs> ลองดู Teacher Parry อะ ตบปัดอะไรได้เงี้ย หรือเจ้าท่ากระโดดตามไปนั่นมันก็กระโดดได้ดี เอา Teacher Parry มาก็แล้วกัน อืมอ่ะประมาณนี้จะโอเค อ่ะต่อไปก็ไปเลือกเสื้อผ้าผมนะ อันนี้แหละงานใหญ่ผมไม่รู้ว่าชุดแม่งจะสร้างยากหรือสร้างง่ายด้วยซ้ำเราต้องมานั่งลองดูกัน <laughs> ชิต ก็ทรงแรกก็หาซูเปอร์ไซย่าผมคุ้นๆผมเห็นแวบๆว่ามันมีทรงผมซูเปอร์ไซย่าในเกมนี้อยู่อันนั้นก็สูงไปนะอันนั้นก่อนอันนั้นอันนั้นก่อนฮันเตอร์ฮันเตอร์ <laughs> ถ้ายาวๆแบบนี้นี่ใช่เลยผมนะอ๋อนี่ไง เออมีคู่กับนี้ด้วยโอ้โหพอดีเป๊ะใช่เราต้องใช้แบบนี้ เย้ เออว่ะเป๊ะอยู่เป๊ะอยู่แล้วก็ผมนี่ก็จะดำเย้ ดังนี้ก็ อ่าออกเหลืองๆโอเคผมดูแบบไปด้วย นี่เออแค่นี้ก็ได้แล้วหัวตานตาตาดาดานตาดาดาดานตาดาดาดา ต่อไปแล้วก็ตัวเลยแล้วกันอย่าให้เสียเวลาก่อนอื่นเลยผ้าโพกตรงคอ ก็น่าจะไม่ยากนะ นี่เออเติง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 เออดีเปดีชายชายแบบนี้เลย สีก็จะเป็นสีออกแดงๆส้มๆ ในอนิเมะนี่สีค่อนข้างจะแดงอยู่งั้นใส่เป็นสีแดงไปเลยก็ได้ ป่าป่าบาลาลามแน่เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่าง เสียดายเกมนี้มันแบบตัวละครมันมีแค่แบบเดียวคือแบบผอมเพรียวมันไม่มีแบบว่าปรับให้ตัวละครมีกล้ามมีอะไรไม่แน่นะอัปเดตน่าจะมีให้แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่รูปร่างผอมเพรียวเป็นหุ่นบอยแบนด์อยากได้กำกล้ามมามีไหมแต่อาจจะเอากรอไหลมาก่อนกรอไหลนี่มันเป็นอะไรที่เด่นสุดแล้ว เติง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 แล้วก็เปลี่ยนอันนี้กอไหลมันเป็นสีทองเลยผมใช้สี golden yes Star Platinum The World โอเค รูปลายตรงตัวไม่รู้ทำไงวะ <laughs> เราจะทำอะไรได้เลย <laughs> ผมขอดูก่อนมันมีลายอะไรไหม คือลายมัน ขีดยาวๆมันนี่เลยตัวเป็นสีม่วงๆ อาจจะหา เออ อาจจะทำแค่ให้ตัวเป็นสีม่วง แต่หน้าตาเราก็ไม่ม่วงไม่เป็นไร เออ ผมต้องทำให้ตัวแม่งม่วงด้วยป่าวะ <laughs> สีมันม่วงมากไงตัวมัน แต่หน้าตาผมเปลี่ยนเป็นสีม่วง มันก็อาจจะได้มั้ง ถ้าใส่ หน้าตาอะไรเพิ่ม คือทั้งตัวแม่งม่วงไง ผมจะมีทางทำให้ทั้งตัวมันม่วงได้ไหม แต่ผมว่าชุดเต็มตัวนี่อาจจะ work ก็ได้นะ เนี่ย เออ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงใช่ไหม อาจจะทำให้ตัวมันแลเดียวม่วงขึ้นมาว่ะ Purple นี่ไง เออ เฮ้ย ได้ว่ะ เออ ตรงกลางหน้าอาจจะแปลกมั่งปล่อยมันนะผมนะ แต่ผมว่านี่จะทำให้เรากลายเป็นตัวสีม่วงได้ เพราะ Star Platinum แม่งม่วงใช่ไหมล่ะ เออ Star Platinum The World เออ มันเหมือนกันนี้เป็นส่วนตัวของอะไรอย่างงี้ เออ เฮ้ย โอเคอยู่นะ หรือเอาไว้แค่นี้เลยก็ได้มั้ง เออ เสื้อก็ถือว่าทำให้ตัวมันกลายเป็นดูม่วงๆไป เออ ผมเจออันนี้มาผมว่ามันน่าจะเข้า เนี่ยประมาณนี้ก็โอเคนะ เออ อ่างั้นทำขากันเลยแล้วกันมา เอ้ยจะว่าไปแขนมันจะมีสนับศอกด้วย ตาเป็นน้ำมีสนับศอก ใช่ใช่ใช่มันมีสนับศอก ถ้างั้นเราต้องหาสนับศอกมาใส่มันด้วย อาจจะใส่ถุงมือทับเข้าไปจะแลดูดีขึ้นป่ะ สนับศอก สนับศอก อืม ใส่เดี๋ยวใส่ความยาวถุงมือเพิ่มขึ้นก็ได้ แม่ต่าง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  เอาแบบเท่ๆ เน้นเท่ๆอะไรนี่แหละ นี่แล้วก็ใส่เป็นสีดำ ชิป grayscale ดำแน่ถุงมือ Star Platinum The World โอเค สายก็ดำด้วย ทุกอันต้องดำ อืม เฮ้ย เท่ว่ะ <laughs> โอเค ต่อไปสนับศอก สนับศอกนี่มีกี่ มีเท่าไหร่อัน สนับศอกมันมีแต่เนี่ย ก็ได้อยู่มั้ง เป็นสีดำก็ใช้ได้อยู่ อืม โอเค ปึ๊บ เป็นสีดำไม่หมด อืม โอเค โคตรล่ำอ่ะ เออ ถึงแม้กล้ามไม่ใหญ่แต่ชุดแม่งทำให้แลดูกล้ามเริ่มใหญ่แล้ว <laughs> ตาหน้านานานเฮ้ย ทำไมดำแม่งไม่สนิทเลยวะ ทำไมทำไมมันดำคนละโทนกันนั้นวะเนี่ย มันมีดำโทนเข้มกว่านี้อีกเลย ของผมดำไปประมาณนี้ก็โอเค อืม ไม่ต้องอะไรมาก ต่อไปก็ขาผมนั้นจะเป็นจงกระเบน มันน่าจะมีเพราะว่ามันเป็นของคนรุ่นเก่าและแท็บมันก็มีคน รุ่นนั้นเยอะจงกระเบนเรียกเสียเลยฮะ ไอ้ที่มันเป็นผ้าอยู่ด้านหน้า มันน่าจะมีป่ะ เออ ไม่ใช่กระโปรงฮะทำซะเสีย มันมีแต่แบบนี้อะ Egyptian skirt เออพอจะใส่อันนี้แล้วไปใส่เข็มขัดเอาก็ก็ได้เหมือนกันนะ มีแค่นี้แหละ มีอะไรที่มัน <laughs> ที่นั่นกว่านี้ไหม มันเป็นเกมต่อสู้ของคนยุคก่อน ผมนึกว่าจะหาได้ง่ายสิ มันไม่ใช่กระโปรงฮะ มันใส่กระโปรงนี่เสียอะไรเนี่ย ไม่มีว่ะ มันไม่มีจงกระเบนด้านหน้า <laughs> ทำไมกูเรียกจงกระเบน ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน <laughs> เรียกจงกระเบนไปกัน ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเช็คให้แน่ใจ อืม ทั้งนั้นเอาอันนั้นแหละที่ผมบอก แล้วก็ไปใส่เข็มขัดเอาเอง ไม่ใช่ เฮ้ย กัดแดมิด เผลอกดมา นี่อันนี้ มันสีแดงใช่ไหมผ้าโพกเป้ามันอ่ะขาวเหรอทำไมทำไมมันสีขาวอะ เออผ้าโพกแม่งขาวเฉย <laughs> อ่ะขาวก็ขาวขาวอย่างงี้ไปแหละ แล้วก็ทอโซ่นี่หาเข็มขัด เข็มขัดมันเป็นประมาณไหนขอเช็คแป๊บไป อืม นี่ป่ะ <laughs> เข็มขัดไรเดอร์ แม่งเท่เกินนะนั้นก็ ก็ปึ๊บ grayscale ขาว โอเคทำไมมันขาวอย่างนี้วะเนี่ย ขาวสมองไม่เห็นเลยมันสีขาวแน่แล้วปะ มันไม่เชิงขาวๆอ่ะ พยายามหาภาพดูไปด้วย คือโจโจ้เนี่ยหารูปอิงหลักๆยาก เพราะว่าสีมันก็เปลี่ยนไปเลย <laughs> ไปเจอแบบสีแปลกๆนะอนิเมะนี่ตัวงง เอาสีทองเลยไหมล่ะ สีทองก็ได้มั้งเข้ากันอยู่ เออโอเค Star Platinum เย่โอเค ทีนี้ราคาอะไรรองเท้าใช่ไหม ขอดูเท้าของตัว Star Platinum หน่อย โอเค มันจะมีสนับเข่าแล้วก็บูท เล็ก มีสนับเข่าไหม หืม อันนั้นเท่แต่ว่าใส่ซ้อนไปหมดแล้ว สนับเข่า สนับเข่า ปุ่มตรงเข่าไม่มีเหรอสงสัยไม่ต้องไปดูในฟีด เออ นี่ป่ะ อันนี้สนับเข่า แต่สนับเข่ามันไม่ได้ยาวอย่างนั้น เอาแบบกลมๆตรงเข่าแค่จุดเดียว นี่ มันประมาณนี้แต่มันก็ไม่เชิงแบบกลมๆแปะตรงกลางเข่าเลยไหม เหมือนจะไม่มี ถ้าไม่มีก็ใช้ของที่มีก็คือไอ้นั่น เออ สนับเข่ามันเป็นแบบกลมๆตรงกลางอันเดียวเลยอะ ก็ต้องใช้เป็นอันนี้เอา อืม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ปึ๊บ เริ่มออกเป็นรูปเป็นร่างแล้วผมนะเย่ ต่อไปก็รองเท้า รองเท้าบูทนี่ค่อนข้างธรรมดา ดำๆไปเลยได้ โอ้ทำจนได้เว้ย <laughs> มันต้องแบบอยู่ด้านล่าง ก็เนี่ยนี่ก็ได้เนี่ย <laughs> เอาจริง Holiday Shoe แต่เดี๋ยวหาอันอื่นก่อนอาจจะมีที่เหมาะกว่านี้ อืม อันนี้มันทับกัน ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นดีแหละ ไอ้อันเล็กๆก็ได้ เออจึ๊บ Star Platinum สำเร็จเสร็จสิ้นง้อเอาไว้เต็มสิบพอดีด้วยนะคือเสื้อผ้ามันจำกัดได้แค่ใส่แค่สิบอัน ผมทำซะพอดีเลยแค่ status ผมให้ไปประมาณนี้ผมนะ เอช พี สามพัน ไซส์ไซส์หนึ่งไม่ได้มันต้องใหญ่หน่อย อืม yes Star Platinum The World ประมาณ หนึ่งจุดสี่หรือไม่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ แล้วกัน Unit Weight ให้เยอะเพราะว่าเวลาเหวี่ยงหมัดตัวรัวมันจะได้ไม่ตัวปลิวว่าผมเนี่ย Movement Speed ห้า Attack Speed ต้องเต็มสูงสุดผมอยากให้แม่งเหวี่ยงหมัดให้เร็วที่สุดที่ทำได้ ก็เก้านี่เยอะไปปะเอาแค่นี้พอ <laughs> ไหนขอ test หน่อยเป็นไงบ้างดี Star Platinum บูรัวอูรัวอูรัวอ้าวอูรัวอุ้มมันมันเร็วอย่างนั้นตู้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 รัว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  แลดูรัวดีไหมใช้ได้นะอูรัวรัวรัว หมูเรือหมัดใหญ่ด้วยผมเนี่ย เอื้อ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 โอ้เอ็นเล็กแล้วเอ็นเล็กแล้วโอ้ดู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 ดีเอ็นเล็กโอ้ดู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 โอ้ยมันมันยา อู้โอ้ เออมันมีท่าตะโกน ตะโกนแล้วตัวเองกระเด็นแทนเออ เรอเออใช่ไหมคือตะโกนแหกปากอู้เรอเห็นไม่ชอบแหกปากใส่ท่าตะโกนให้ก็น่าจะโอเคนะ ผมมองว่าตอนนี้ก็โอเคนะเราไปลองกันเลยดีกว่ามา save unit แล้วไปลองกันเลยผมนะว่าเป็นยังไงเราต้องไปต่อย The King แล้วมันไส้เฮ้เฮ้เฮ้ มา เดี๋ยวโจทาโร่ว่างๆค่อยมาทำละกันถ้าจะทำนะโจทาโร่มันก็คนธรรมดาไป มา Star Platinum เย่เออมันก็แลดูล่ำนะ คือตัวมันไม่มีให้แบบล่ำแต่ผมก็ใส่ซะแลดูแม่งมีกล้ามเป็นมัดๆเลยเว้ยถือว่าใช้ได้ <laughs> เจอกับ The King ก่อนเลยมา Let's go โอ้ Star Platinum อย่าด้วยโอ้ยดูท่ากำหมัดโย เฮ้ยตะโกนใส่หน้าก่อนว้าโอ้เรอแล้วก็ต่อยเลยทำไมหมัดเดี๋ยวนะทำไมนวมมึงเป็นอย่างนั้นวะเนี่ยมึงใส่ให้มันดีๆหน่อยก็ไม่ได้อ๋ออ๋อ <laughs> นวมมึงเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ ต่อยโอ้ โอ้โอ้ อย่างฮาเฮ้ยแต่มันมันดีนะ เป็นตัวที่ผมคงจะปรับแผนให้สมดุลยากหน่อยเพราะแม่งต้องต่อยรัวๆอย่างเงี้ยถึงจะมันเอา The King เจอสักเจอสัก สี่ตัวอ่ะลองดู โอ้ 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 ปุ้ย ระเบิดหมัดแล้วก็โอ้ โอ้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  นี่แขกปากตอนล้มแล้วก็อืมระเบิดหมัดเข้าไป โอ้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  โอ้ เย่เคลต่อยรัวโอล่าต่อยยัด โคตรสะใจอะ ลองเจอกับไวกิ้งไหมมันมีไออารีนามาดวลกันพูดโอ้ โบย ต่อยหนักเข้าไปหนึ่งทีจากนั้นก็โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอ็นเล็กแล้วเอาไว้เอามาเดี๋ยว ชอบต่อยเลยจริงวะ ไปไหนเฮ้ยกรรมกร มาโอ้ แหกปากใส่ก่อนก็ อย่างมันอู้ ต่อยซะอีกทีโอ้อู้อู้ละอู้ละอี ต่อยโคตรหลัว มันดีว่ะโอเคผมนะขอตัด part แต่ทีนี้นั่นคือการสร้าง Star Platinum มันดีไหมผมว่ามันใช้ได้ชอบต่อยรัวๆจริง ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมทำผลงานอยู่แล้วเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะผมนะอยากให้ผมสร้างตัวอะไรอีกก็ทิ้งกดคอมเมนต์ด้านล่างได้สวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night.